สิ่งที่เราต้องเจอ เจอกันทุกๆคนเนาะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะนิยมในการหว่านข้าวซะส่วนมากเนาะครับผม สิ่งที่เราต้องเจอต้องพบก็คือข้าวเกิดแน่บ่เกิดแน่เนาะครับผม บางหม้องถ้ามีน้ำขังเนาะครับ อาจจะบ่เกิดเนาะครับผม บางหม้องอาจจะเกิดนะครับ สิ่งที่ต้องเจอก็คือพื้นที่ว่างเนาะครับผม ก็เพราะว่าพื้นที่ว่างนี่แหละครับผม สำหรับผมเนาะครับผมก็สิทั้งหว่านข้าวไว้ทั้งหว่านกล้าไว้เนาะครับผม หว่านกล้าเฮ็ดหยังแม่นบ่ครับ ก็เพราะว่าตรงที่เขานี่ครับบ่เกิดนี่แหละครับผม กล้าที่เราหว่านไว้เนาะครับ เขาจะมีความหมายก็ตรงนี้แหละครับผม ตรงที่เราเนาะครับสามารถที่จะไปหลกกล้าแล้วก็มาดำสามเพื่อที่จะให้ผลผลิตเต็มไร่เต็มนาของเราอาจจะได้หลายกว่าเก่ามากด้วยซ้ำไปครับ
ต้องการผลผลิตที่ดีนะครับเราก็ต้อง ดำดำแล้วก็ สามนี่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสุขูสุขคนครับผม บัดนี้เนาะครับผมเมื่อเรามีโอกาสเนาะครับเพื่อนๆเราอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปครับเพื่อน นี่แหละครับ วิถีชีวิตบ้านเฮาครับ เมื่อมีโอกาสยามใดเนาะครับ เฮาก็ต้องเฮ็ดต้องทำครับผม ถ้าอยากได้ข้าว หลายๆเนาะครับ พอตอนสิ้นปีมาเนาะครับ ฝนตกมาเนาะครับ อย่าให้ เสียเปล่าครับผมนี่ครับ เฮามา หลกกาครับผมหลกกาดำหน้าสามเขาครับผม อย่าให้เสียโอกาสเนาะครับนี่ครับ
เฮาเบิ่งแล้วเนาะครับเพื่อนๆ ถ้าเฮาเฮ็ดข้าวหว่านเนาะครับเพื่อนๆ เฮาปฏิเสธบ่ได้เลยครับผม เพราะว่าเฮาต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับผม เพราะว่าการที่เฮาหว่านข้าวเนาะครับ ก็ต้องมีหม้องใดเกิดหม้องใดอาจสิบ่เกิดเนาะครับผม ต้องมี เพราะฉะนั้นเนาะครับผม เมื่อเฮามีโอกาสหม้องใดเนาะครับ เขาบ่เกิดขึ้นมา ถ้ามีน้ำเนาะครับผม เฮาก็สิมาดำเนาะครับผม มาสามเนาะครับผม เอิ้นว่าสามเนาะครับผม พื้นที่ตรงไหนเนาะครับที่เห็นเป็นว่างๆเนาะครับผม เกิดแน่บ่เกิดแน่หรือเกิดห่างๆเนาะครับผม เฮาหลกกล้าแล้วก็เอามาสามเพื่อที่จะให้ ข้าวของเฮาเต็มไร่เนาะครับผม พอเวลาเฮาเก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวเฮาก็สิได้มีหลายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มไร่นาเนาะครับผม ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ รับรองเลยว่าการที่เฮา เอามาปักมาดำก็สิเฮ็ดให้ มีผลผลิตเพิ่มมากขึ้นกว่าเก่าครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะมีการแตกกอนะครับ เฮาครับเบิ่งว่าไร่ใดเนาะครับที่ เขามีความห่างหรือบ่เกิดเนาะครับ เฮาเอากล้ามาหลกดำสามเนาะครับผมเมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวเนาะครับเพื่อนๆก็สิเฮ็ดให้ข้าวของเฮาเพิ่มมากขึ้นกว่าเก่าครับผมเพราะว่าถ้าหากเฮาเนาะครับปล่อยพื้นที่ว่างไว้นะครับผมพอเวลาเก็บเกี่ยวนะครับข้าวเฮาก็สิบ่เต็มไร่เต็มนาเนาะครับ พอถึงเวลาเก็บเกี่ยวเนาะครับเพื่อนๆก็คือเป็นไปบ่ได้ครับผมที่เฮาสิมีข้าวหลายเนาะครับผม เพราะฉะนั้นเนาะครับเมื่อฝนตกมาครับผมเพื่อนๆเฮาบ่ต้องรอแล้วครับผม ลงมือทำ หลกกล้า ดำสามทันทีครับผมเพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะครับผม ทุกๆครั้งเนาะครับเมื่อมีโอกาสเฮาเฮ็ดแบบนี้บอกได้เลยครับว่า ข้าวเฮา สิเต็มไร่เต็มนาแล้วก็เบิ่งแล้วสวยงามที่สำคัญเนาะครับ เฮาก็สิได้ข้าวหลายเพิ่มมากขึ้นครับผมเพราะว่าจากการที่เฮาหลกกล้าออกมาดำเนาะครับผมก็สิเฮ็ดให้ผลผลิตของเขาเพิ่มมากขึ้นกว่าเก่าเพราะว่าการดำเนาะครับก็สิเฮ็ดให้เขามีความแตกกอแล้วก็ลำใหญ่เนาะครับผม เพราะเหตุนี้แหละครับ ถ้าเฮาเฮ็ดข้าวหว่านเนาะครับเพื่อนๆการที่เฮาเฮ็ดข้าวหว่านนี่บอกได้เลยครับว่าจั่งใดจั่งใดก็ เกิดบ่เบิดแท้ๆครับผมต้องมีหม้องเกิดบ่เกิดหม้องห่างเนาะครับผมเพราะฉะนั้นเนาะครับเฮาก็สิมา ดำสามเมื่อมีโอกาสเมื่อมีน้ำเนาะครับผม มื้อนี้เฮาก็เลยต้องมาหลกกล้าเพื่อที่จะไปดำสามพื้นที่ตรงที่เขาว่างๆเนาะครับ หลังจากที่เฮาดำสามเรียบร้อยแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะครับให้ต้นเขาต้นกล้าเขาติดแล้วก็ฟื้นตัวเนาะครับผมหลังจากนั้นเนาะครับเฮาจั่งค่อยมาใส่ปุ๋ยครับผมใส่ปุ๋ยเพื่อเร่งการเจริญเติบโตเนาะครับผมเฮ็ดแบบนี้นะครับต้นข้าวของเฮาก็สิงามและที่สำคัญเมื่อต้นข้าวของเฮางามเฮาก็สิได้ข้าวหลายเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้น เฮาครับมื้อนี้เฮามาหลกกล้า ดำสามครับผม เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้เนาะครับก็เป็นครึมๆครับผมเหมือนฝนจะตกมาอีกเนาะครับเฮาต้องฟ้าวหลกฟ้าวดำแล้วครับผมเดี๋ยวหลกกล้าดำสามนำกันเนาะครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยวฝนตกค่ำครับ หลังจากที่เฮาหลกกล้าเรียบร้อยแล้วเนาะครับบัดนี้เฮาก็สิมาดำสามตรงที่ว่างๆเนาะครับ
ดำแล้วก็ สามนี่ครับผมหลกกล้าเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาดำสามเนาะครับ มีหอดพนักงาน สามเขาเนาะครับ
ผมสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศการสามเขาของเฮาเนาะครับผมเพราะว่าเฮาหลกกล้าไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเฮาก็สิมา
ให้ใหญ่เติบอยู่ครับนี่
ดำสามเนาะครับ
หม้องใดว่างเฮาก็สามไว้เนาะครับ พอให้ให้นาเฮาเบิ่งงามๆฟ้ามืดมาแล้วครับนี่ เบิ่งติละครับ สิตกอีกบ่ครับมื้อนี้ สิตกมาให้เฮาอีกบ่นี่ ตกมาอีกเฮาก็สิ หว่านปุ๋ยเนาะครับบัดนี้ หลังจากที่ ดำแล้วแล้วจัก หนึ่งอาทิตย์เฮาจั่งค่อยมาหว่านปุ๋ยเนาะครับ เพื่อให้เขาได้ฟื้นตัวแล้วก็ ดูดซับอาหาร เสริมที่เฮาหว่านให้เนาะครับ ฟ้ามืดมาแล้ว
บรรยากาศก็ดีดีครับผมพากันดำนาสามเขาเนาะครับผมฟังเสียงเขียดฮ้องเนาะครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตชาวนาบ้านเฮาเนาะครับผม
บรรยากาศบ้านเฮา ตอนบ่ายเนาะครับ
พอถึงเวลาเฮาก็ต้องเฮ็ดต้องทำเนาะครับผม
มืดมาอย่างคักเลยครับบัดนี้
ถ้าเพื่อนๆเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ
เบิ่งว่าสิตกมาหาเฮาบ่ครับนี่
ถ้า มีความคิดเห็นแบบใดหรือ
มืดอ้อมเลยครับนี่
อยากจะเสนอแนะเนาะครับผมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับผม
นี่ครับผม มืดอ้อม กว้างพอสมควรครับนี่
ถ้าเพื่อนๆเบิ่งคลิปนี้แล้วก็
เบิ่งติละครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้นำเด้อครับ
สิมาฮอดเฮาบ่
เพื่อเป็นกำลังใจครับผม
ลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยพุ่น
บรรยากาศบ้านนาเฮานะครับผม
มืดมาอย่างคักเลย